ต้อนรับทุกทุกท่าน
เดี๋ยวไหมอ้าวเริ่มเลย
ใบชา on the beach ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาทำมิวสิกวิดีโอกับสองผลงานเพลง จะเป็นผลงานเพลงอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราคอยติดตามชมกันต่อไปนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นบอยใบชาเดียใบชารวมจะไปถึงเพื่อนๆคณะทุกๆท่านนะคะขอเสียงดังขอเสียงดัง มีแรงใจด้วยมีแรงใจวันนี้เราไม่ได้มากันนะคะ มีน้องๆหนูๆด้วยนะคะ เร็ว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 
ใครว่ากูควันไหม ดิ้งเอาบูนี่
เฮ้ยแล้วไอ้ยัน
สัมภาษณ์บอยใบชาบ้างนี้ กดหายยัง
ได้อยู่
อ่ะสัมภาษณ์บอยใบชา
สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำ เอ็ม วี เพลง เด็กใต้สไตล์เรานะครับ พี่น้อง ทุกๆท่านในสามจังหวัดนะครับที่ดูคลิปนี้ก็ วันนี้จะเป็นวันที่พวกเราทำมิวสิกวิดีโอกันนะครับ สำหรับเรื่องราวของมิวสิกวิดีโอนั้นจะเป็นยังไงก็ติดตามชมกันใน มิวสิกวิดีโอกันนะครับขอบคุณครับ
หนึ่ง
ช่วยกันทำมาหากินนะ
สองสาม แบตเตอรี่หมด ปิดเครื่องเอาโทรศัพท์กู
เฮ้ยยันนั่นเลย
อ่าคุณเพียวยันเนื้อไหมครับวันนี้
เหนื่อยผมเหนื่อยครับยันครับมาอย่าทำอะไร
พี่เพียวไปจ้า
มึงไปไหนมึงไปบ้านปั๊บเร็วเลยไปกับไปกับบากันนะไป
เออ
นี่เลย
มามาครู ครูไปมาครู
ไม่ใช่ไหม
ไปมา
บอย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  เบนูแล้วแล้วมาทำมาเล่นคอนเบนูอ่ะมาเล่นคอนเสิร์ตเหรอวะ ฮะเบนูมาเล่นว่ามาเล่นคอนเสิร์ตเหรอวะไม่มาทำมิวสิกเพลงไป
ไป ไป เออ ไหนแลไข่หน่อยดิ อ่า
เอ้ย
โอ้ใครไงวะ
เฮ้ยอ่ะ
ยืนไม่ได้เลยตั้งก็ได้เลยไอ้บอย
เร็วเดี๋ยวกูรอไป
เฮ้ย
ใบชา on the beach
เร็วตั้งก็ได้เลยกูโรน
นี่ฝ่าย
จกมีความคิดยังไงครับกับการทำเอ็มวีวันนี้ครับ
ไม่ใช่พี่จวกพี่จวกก็พี่จวก
เพื่อนเพื่อนชวน
มันก็แหวก
อ๋อ
เอาครับเปลี่ยนอะไร
อ๋อไอ้บูมมึงพันเผือมั่ง
อ๋อรู้สึกดีครับผมมาวันนี้
อ๋อ
รู้สึกดีมาวันนี้
ไปว่ากูพันเผือมั่งครับกับการทำเอ็มวีวันนี้
ตายครับสู้ตาย
อยากจะมีแฟนสาวแต่พี่บ่าวก็อกหัก กับความรัก ตัวเธอทำให้ช้ำชอกใจ ถึงจะอยู่แปลแปล แต่รักเธอแต่รักแน่ใจ ลองมารักกับเด็ก ไป